วิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกมวยไทย7สี มวยไทย 7 SD ครับประจำวันที่ 30 พฤศจิกายนครับ 2568 ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 7 SD เวลา 14:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.นะครับสัปดาห์นี้รายการก็ไม่ถือว่าเป็นรายการใหญ่มากนักนะครับแต่ว่าคู่มวยก็ถือว่าดึงดูดความสนใจนะครับโดยเฉพาะ คู่ที่ 3 และคู่ที่ 4 นะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ส่วนใหญ่ก็มุมมองนะครับค่อนข้างใกล้เคียงสูสีนะครับส่วนผลการวิเคราะห์วิจารณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ4คู่ชนะเพียงแค่1คู่ นะครับแพ้ไปถึง3คู่ถือว่าผลงานนะครับย่ำแย่ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ากันสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนครับ30 พฤศจิกายนครับ ก็ไปว่ากันที่คู่ที่1ครับเป๊ปซี่บะหมี่เกี๊ยวนะครับพบกับศิลาลาดสจเล็กเมืองนนท์นะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ19 ปี170 เซนติเมตรครับจากสุรินทร์นะครับถือว่าประสบการณ์มวยนี่สูงนะครับก็เป็นมวยฝีมือซ้อมอยู่ที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับน้ำหนักปล่อยๆ54 กิโลกรัมครับก็เป็นมวยถอยตั้งรับนะครับประเภทจังหวะ2จังหวะ3นะครับอาศัยจังหวะฝีมือเตะขวาต่อยขวานะครับมีแข้งขวาเป็นอาวุธหลักๆนะครับเดินได้ถอยเป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ชนะในไฟท์ที่ผ่านมาชนะคู่ชกก็ด้วยนะครับสไตล์ฝีมือประเภทถอยทำนะครับอาศัยจังหวะแข้งขวาเป็นหลักซะส่วนใหญ่ พร้อมกันชกใน3ครั้งหลังก็มี แพ้คะแนนด้านสิงห์สุราชอวุฒิอุดรนะครับ มาชนะคะแนนด้านศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ ล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่4ทางด้าน ยอดสยามจอพัทยากีฬาสยามครับต่อยไว้ในพิกัด110 ปอนด์นะครับก็วันนี้ต่อยที่107 ปอนด์ก็ถือว่าเป็นเวทปกติของเจ้าตัวครับ ส่วนน้ำเงินครับเป็นนักมวย รุ่นน้องนะครับแตกต่างกัน3 ปีครับเป็นศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์16 ปี166 เซนติเมตรนะครับวันนี้อายุน้อยกว่าส่วนสูงเตี้ยสั้นกว่านะครับ เป็นมวยจากศิลาลาดนะครับจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้วประมาณ30 ครั้งนะครับถือว่าเป็นมวยที่ประสบการณ์อย่างน้อยครับเป็นมวยซ้ายซ้อมอยู่ที่ทีมงานสจเล็กเมืองนนท์ครับน้ำหนักปล่อยๆน้อยกว่านะครับ52 กิโลกรัมน้อยกว่า2 กิโลกรัมนะครับ สำหรับศิลาราชครับก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยเปิดเกมเดินเข้าหานะครับถ้าว่ามาอาศัยจังหวะฝีมือนี้ค่อนข้างจะเป็นรองเป๊ปซี่ นะครับระดับหนึ่งเลยถ้าจะชนะเป๊ปซี่ได้ต้องเปิดเกมเดินเข้าหานะครับแล้วก็ทำให้เป๊ปซี่หมดแรงนะครับก็มีเตะซ้ายนะครับมีหมัดซ้ายวงในนะครับก็มีปั้มสู้ ฟอร์มการชกใน3ครั้งหลังครับก็มีแพ้คะแนนด้านสอนธนงรถสวยจ่าเจตชนะนอกวิสิงห์ด้านสุกหน้าพยัคฆ์เมืองชน ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว สำหรับคู่นี้ครับ ส่วนใหญ่ก็มองไปที่นั่นเป๊ปซี่นะครับส่วนตัวก็ยังมองไปที่เป๊ปซี่นะครับซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมองว่าฝีมือมวยนะครับความเป็นมวยนี่หลากหลายกว่านะครับและก็ประสบการณ์มวยก็ดีกว่านะครับชอบที่เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับคู่ที่1คู่ที่2เป็นเทพมงคล CMA Academy นะครับพบกับไอยาลากระเป๋าลิงกี้ในเวทพิกัด125 ปอนด์นะครับ สำหรับคู่นี้นี่ เป็นคู่ที่ยกเข้ามาใหม่นะครับเพราะว่าเบื้องต้นนะครับเป็นอีกคู่หนึ่งแต่ว่าไม่พร้อมผู้จัดก็เลยถอดออกไปนะครับวันนี้เป็นคู่นี้มาเข้าเวรแทน เบื้องต้นนี่ผมทราบว่าอายาลานี่ซ้อมรอรายการอยู่แล้วนะครับน่าจะมีรายการประมาณอาทิตย์หน้า สำหรับฝ่ายแดงครับถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงนะครับเทพมงคล CMA Academy นะครับ18 ปี 173 เซนติเมตรครับจากชุมพร ชกมาแล้วประมาณ 50 ครั้งนะครับประสบการณ์เป็นรองอายุก็น้อยกว่าครับก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยครบเครื่องนะครับจาก CMA Academy นะครับซ้อมที่ CMA Academy จังหวัดเชียงใหม่น้ำหนักปล่อยๆ58 กิโลกรัมครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับประเภทสาดแข้งสาดเข่านะครับ มีเข่าโยนนะครับเข่าแข็งแรงปลายๆเนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันครับ ฟอร์มการชกใน3ครั้งหลังมีชนะคะแนนทางฝั่งป่าพิภพเอราวัณ ชนะคะแนนนั่นนิติกรส่วนน้ำทานคีรี ล่าสุดครับชนะคะแนนนั่นเพชรดำสิทธิ์เอราวัณนะครับมาล่าสุดก็ถือว่าฟอร์มสดฟอร์มแรงนะครับ4ไฟ 5 ไฟ 6 ไฟนี่ ไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของเทพมงคลส่วนน้ำเงินครับเป็นมวยรุ่นพี่กระดูกดีประสบการณ์ดีครับอายาลากระเป๋าลิงกี้22 ปี 170 เซนติเมตรครับจากเสลภูมิ101นะครับชกมานะครับ100 ครั้งเป็นอย่างต่ำครับก็เป็นมวยซ้ายเปิดเกมได้นะครับแล้วก็ถอยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับก็อาวุธหลักๆก็คืออาวุธเข่านะครับซ้อมที่เพชรสำนึกจังหวัด101ครับช่วงนี้นี่ถือว่าเป็นขาขึ้นของค่ายมวยนะครับนักมวยส่วนใหญ่ก็ชนะเป็นส่วนใหญ่ครับน้ำหนักปล่อยๆ63 กิโลกรัมนะครับถือว่าน้ำหนักปล่อยๆก็จะเยอะกว่าหน่อยนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายนะครับถ้าหากว่าเป็นยกต้นๆนะครับก็มีแข้งซ้ายนะครับถอยตั้งรับแล้วก็ออกซ้ายนะครับถือว่าเตะได้หนักเตะได้แรงนะครับแต่ว่าบางไฟความน่าเชื่อถือก็จะน้อยนะครับวงในนี่ถือว่าเป็นมวยที่ข้อแขนแข็งแรงนะครับผ่านเบอร์ดีผ่านประสบการณ์ดีนะครับมีเข่ากระทุ้งเข่ายัดไส้นะครับถือว่าปลายๆก็หนักแรงอยู่นะครับ3ครั้งหลังครับก็มีชนะคะแนนนั่นไข่มุกขาววันของโอม WKO ครับ แพ้คะแนนนั่นแสนบริษพอหอมกิน ล่าสุดชนะคะแนนนั่นทหารเอก นายเอท่าสารานะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรมาล่าสุด สำหรับคู่นี้ครับเบื้องต้นยังชอบไปที่ทางฝั่งของอายาลากระเป๋าลิงกี้นะครับ ประสบการณ์มวยกระดูกมวยผมว่าดีกว่าครับวันนี้น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับชอบไปที่เบอร์มวยครับการผ่านมวยดีกว่าชอบไปที่น้ำเงินครับอายาลากระเป๋าลิงกี้ ส่วนคู่ที่3ถือว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ได้เสียมากๆนะครับความคิดเห็นทัศนคติหรือว่าทัศนะแต่ละคนก็ มองคนละแบบคนละอย่างเลยนะครับมองทั้งแดงมองทั้งน้ำเงินนะครับถือว่าเป็นคู่มวยที่จัดมาสูสีมากๆครับก็เป็นสิทธิชัยส.เดชพันธ์พบกับเมาคีวันของโอม WKO ชกกันในเวทพิกัด127 ปอนด์คู่นี้นี่ชกกันมาครั้งหนึ่งนะครับที่ต่างจังหวัดเมาคีเป็นฝ่าย ชนะคะแนนมานะครับ ก็ดูว่าไฟที่ผ่านมาสิทธิชัยนี่เร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็มาเสียยก3เยอะแล้วมาพยายามมาเร่งยก4แต่ก็ไล่ไม่ทันครับ สิทธิชัยส.เดชพันธ์ครับช่วงหนึ่งก็ถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนนะครับมาเจอกับ9ล้านสจแดนระยองหลังจากนั้นมาร่างกายก็ไม่ปกตินะครับถือว่าเร่งไม่ขึ้นนะครับร่างกายยุบไปเลยนะครับตั้งแต่ไฟนั้นมา สิทธิชัยครับก็อายุ20 ปีนะครับ172เซนติเมตรจากจังหวัดตรังชกมาแล้วประมาณ60ครั้งครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าเปิดเกมได้ถอยหลังก็ทำได้เช่นกันนะครับซ้อมที่ส.เดชพันธ์น้ำหนักปล่อยๆ62กิโลกรัม สำหรับสิทธิชัยนี่เป็นมวยที่ รูปร่างค่อนข้างบางนะครับกล้ามเนื้อน้อยนะครับตัวเล็กๆนะครับถือว่ารูปร่างนี่ชกกับใครนี่ ค่อนข้างจะบางกว่าตลอดนะครับกล้ามแขนกล้ามท้องกล้ามขานี่ผมว่า มันทำให้เวลาปั้มวงในนี่เสียเปรียบนะครับแล้วก็เวลาจะมาเร่งยก4นี่เร่งไม่ขึ้นยก3นะครับก็ปล่อยให้คู่ชกทำตลอดนะครับแต่ว่าจริงๆนี่สิทธิชัยนี่เขาเป็นมวยที่ศอกคมนะครับแล้วก็เข่านี่นะครับถือว่าแทงได้ดีเลยนะครับวงนอกก็มีเหมือนกันนะถ้าช่วงก่อนเจอ9ล้านถือว่าเป็นมวยที่อาวุธค่อนข้างหลากหลายนะช่วงนั้นแต่ว่าหลังๆนี่นะครับร่างกายไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับ ฟอร์มการชกใน3ครั้งหลังครับก็มีแพ้คะแนนทางฝั่งของ9ล้านสจแดนระยองแพ้คะแนนทางฝั่งของเพชรกิติสจารุวรรณล่าสุดนะครับแพ้คะแนนด้าน คู่ชกวันนี้ครับเมาคีวันของโอม WKO มาล่าสุดครับฟอร์มนี่4ไฟหลังยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับถ้าแพ้ไฟนี้อีกก็คงต้องได้พักร่างกายนะครับ ส่วนน้ำเงินครับเป็นเมาคีวันของโอม WKO ก็ถือว่าฟอร์มก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเมาคีนี่ก็ฟอร์มแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ อายุ 23 ปีครับ 170 เซนติเมตรครับจากกระบี่ประสบการณ์มวย100 ครั้งเป็นอย่างต่ำครับก็เป็นมวยเข่าประเภทเข่าล้วนๆนะครับถือว่า กล้ามเนื้อนี่จะใหญ่กว่านะสรีระโครงสร้างใหญ่กว่า ไฟที่ผ่านมานี่ชนะด้วยลูกวงในนะครับจับวงในแล้วจะเห็นได้ชัดเจนเป็นมวยตัวเล็กกับมวยตัวใหญ่ในไฟที่ผ่านมาปัจจุบันก็ซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000จังหวัดนครศรีธรรมราชหนักปล่อยๆ63 กิโลกรัม สำหรับทางฝั่งของเมาคีวันของโอมนะครับก็เป็นมวยที่ นะครับยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางเอาไหร่นะเวลามาชกที่ช่อง7ผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นมวยที่มีเข่าเป็นหลักนะครับแต่ว่าบางทีนี่มองว่าใจไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าจับวงในกับสิทธิชัยเนี่ยไฟที่ผ่านมาผมดูจับสวยกว่านะครับสรีระใหญ่กว่านะครับเร่งขึ้นกว่านะครับแล้วก็มีศอกคอยรบกวนนะครับ ในฟอร์มการชก3ครั้งหลังครับก็มีแพ้คะแนนนั่นเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ที่ช่อง7สีนะครับมาแพ้เพชรเหนืออีกรอบหนึ่งนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางฝั่งของ สิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับฟอร์มพอๆกันนะครับคู่นี้นี่แพ้นะครับเป็นส่วนใหญ่มากกว่าชนะอีกนะครับสำหรับคู่นี้เบื้องต้นตามทัศนวิจารณ์ชอบไปที่เมาคีวันของโอม WKO นะครับแต่ว่าโอกาสแพ้ชนะผมมองว่า 55 กับ 45% นะคู่นี้มั่นสูสีมากนะครับขึ้นอยู่กับว่าสิทธิชัยนี่ร่างกายดีไหมนะครับไฟนี้จะปล่อยให้เขาตีขาดไหมยก3นะครับเพราะว่าหลังๆในสิทธิชัยมักปล่อยให้คู่ต่อสู้โชว์ยก3แล้วสิทธิชัยมาเร่งยก4นะครับก็เร่งไม่ทันนะครับแต่ว่าไฟนี้ผมว่าสูสีนะครับจริงๆนี่ก็ชอบสิทธิชัยอยู่แต่ว่าถ้าพูดถึงเวลาจับวงในนี่สรีระของเขามันค่อนข้างบางนะครับสำหรับสิทธิชัยผมชอบความใหญ่ของเมาคีนะครับตัวใหญ่กว่าจับได้ดีกว่าชอบที่เมาคีครับ แล้วก็เดินทางมาถึงคู่ที่4เป็นคู่เอกรายการครับจัดไว้ได้ดีมากๆนะครับเป็นพรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์ชกกับเพชรอภิชาติมวยไทย127 ปอนด์คู่นี้ยังไม่เคยชกกันแปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าพรเสน่ห์นี่ส่วนใหญ่ก็จะชกกับมวยที่ตัวเดิมๆนะครับที่ชกมาเป็นประจำ พรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์ครับขุนเข่าตังเม26 ปี170 เซนติเมตรครับจากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับประสบการณ์นี่ผมว่าโชคโชนนะครับ100 ครั้งขึ้นก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่านะครับผมว่ากระดูกการผ่านมวยชื่อเสียงนี่จะดีกว่านะครับเพราะว่าเบอร์ใหญ่อีกฝั่งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเพชรยินดีก็เจอมาหมดแล้วนะครับ น้ำหนักปล่อยๆ63 กิโลกรัมนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยส.ภูมิพัฒน์นะครับสำหรับพรเสน่ห์ก็เป็นมวยเข่าล้วนๆนะครับประเภทยกกันต้นนี่รับอาวุธไปก่อนนะครับแต่ว่าช่วงหลังก็มีมาต่อยหมัดนะครับมาเป็นอาวุธเสริม นะครับก็อาศัยเข่านะครับจับวงในจับได้นี่ มีเหลี่ยมเข่านะครับที่ถือว่า ต่อยแล้วนะครับคึกไปข้างหน้านะครับเอากางเกงขึ้นสูงๆนะครับแล้วก็ต่อยแบบใจสู้นะครับถือว่าเชียร์ขึ้นนะครับในบางไฟ ฟอร์มการชกใน3ครั้งหลังนะครับก็มีแพ้คะแนนนั้นมังกรเหล็กเปิ้ลนคร นะครับมา แพ้คะแนนนั้น9ล้านเสาจเดนระยองนะครับล่าสุดมาชนะคะแนนนั้นพร มาชนะคะแนนนั่นชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมาล่าสุด ส่วนคู่ชกวันนี้นะครับเป็นน้ำเงินก็เป็นมวยเปิดเกมเช่นกันครับเพชรอภิชาติมวยไทยหรือว่าเพชรแสนแสบสจารุวรรณครับ23 ปี167เซนติเมตรนะครับจากอุบลราชธานีประสบการณ์ประมาณ80 ครั้งนะครับหลักๆนี่ก็เป็นมวยบู๊มวยเปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดแต่ว่าวงในก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้ามาต่อยหมัดจนเร่งหมดนี่ก็ นะครับอาจจะหมดได้เหมือนกันนะสำหรับทางฝั่งของเพชรอภิชาติอาวุธก็มีเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับส่วนใหญ่นี่เวลาแพ้จะแพ้มวยฝีมือนะครับสำหรับเพชรอภิชาติฟอร์มการชกใน3ครั้งหลังนะครับก็แพ้คะแนนนั้นอัศชัยปอประจันศรีกีฬาสปอร์ตนะครับชนะคะแนนทางฝั่งของศักดิ์เล็กลุจพรลงต้ม ล่าสุดชนะน็อกที่3นั่น สิงห์สอโชคมีชัยมาล่าสุดที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับสำหรับคู่นี้วันนี้มาต่อยกันในเวท127 ปอนด์เนี่ยเป็นน้ำหนักของพรเสน่ห์นะครับเพชรอภิชาติเนี่ยจะต่อยประมาณ 24-25 นะครับวันนี้มาชกเวทนี้ก็มองว่าเป็นเวทของพรเสน่ห์นะครับ เพชรอภิชาติวันนี้เป็นมวยเปิดเกมนะครับรุ่นนับรุ่นน็อกนะครับแต่ว่าการที่จะมานับมาได้น็อกทางฝั่งพรเสน่ห์นี่ผมดูแล้วยากนะครับเป็นมวยที่น้ำอึดน้ำทนดีนะพรเสน่ห์นะครับบดีดีนะครับก็เจอมาแล้วปะทะมาแล้วนะครับพวก comeback นะครับพวกเฉียบขาดอะไรต่างๆนี่ก็ปะทะมาหมดแล้ว เบื้องต้นตามทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบพรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์นะครับผมมองว่าจะมาน็อกพรเสน่ห์นี่ยากนะครับ แล้วก็ไปปลายนี่ผมว่าพรเสน่ห์ตีอยู่ครับ โยนต้นนี่เพชรอภิชาติเร่งจนหมดนะครับไปปลายนี่ผมว่าพรเสน่ห์พลิกชนะได้ครับชอบไปที่พรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์นะครับคู่มวยนะครับอาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับผลแพ้ชนะก็เป็นเรื่องของเกมกีฬานะครับการวิเคราะห์วิจารณ์ก็เพียงเพื่อมานำเสนอข้อมูลเพื่อให้รับทราบเท่านั้นนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ดังเช่นเคยครับ